สวัสดีครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ กับช่วงการเขียนโปรแกรมภาษา ซี ไปกับบอร์ด Arduino Uno นะครับ เราจะต่อจากคราวที่แล้วนะครับ โดยการใช้งานจอ OLED นะครับ ขนาด ร้อยยี่สิบแปดคูณสามสิบสอง พิกเซลนะครับ วันนี้เราจะต่อยอดจากคราวที่แล้ว โดยเราจะใช้เซ็นเซอร์ ดี เอช ที ยี่สิบสอง นะ อ่า ตัวนี้ในรูปนี้เป็น ดี เอช ที สิบเอ็ด นะ พี่สืบหา library ดี เอช ที ยี่สิบสอง สีขาวไม่เจอนะครับ ก็เลยใช้ ดี เอช ที สิบเอ็ด ไปก่อนเนาะ อ่า เนี่ยไฟบวกนะครับของ ดี เอช ที เนี่ยเราก็ต่อ ห้า โวลต์กับบอร์ด Arduino ได้เลยนะครับ ส่วนขา Data เนี่ยขากลางนะ ขาเนี่ยเราก็ต่อพี่สืบใช้สายไฟเส้นสีขาวนะครับ ต่อขา แปด ของ Arduino Uno นะ และขากาวนะครับ ก็ต่อกาวของ Arduino Uno นะ อันนี้พี่สืบต่อรวมกับจอนะครับ ก็ต่อแค่นี้เอง ต่อเพิ่มอีก สาม เส้นนะครับ ของจริงก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีบวกนะครับ Data นะครับ แล้วก็กาวนะครับ ก็ต่อตามวงจรนี้ได้เลยนะครับ เรามาเขียนโปรแกรมการใช้งานกัน เรามาเขียนโปรแกรมการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือโปรแกรมจากคราวที่แล้วนะครับ เราก็ใส่เพิ่มขึ้นไปข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ โดยการ include dht dot h นะครับ ก็มีการเรียกใช้ library D H T นะครับ แล้วก็มีการกำหนด define D H T pin เป็น แปด นะครับ โดยนิยาม D H T เนี่ย pin เนี่ยก็คือ แปด นะครับ แล้วก็มี define D H T type นะครับ ก็คือ D H T ยี่สิบสอง นะ โดยเอา สอง ตัวนี้นะครับ มาใช้ในบรรทัดที่ สี่ นะครับ ก็คือไอ้ D H T สีแดงเนี่ย เป็นตัวที่เรียกใช้ library ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้ในโปรแกรมเนี่ย ในเงื่อนไขในการเรียกใช้งานในโปรแกรมก็จะเป็น D H T พิมพ์เล็กตัวพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ โดยมีการกำหนด D H T pin และ D H T type นะครับ type นี่ก็คือเบอร์ของเราก็คือเบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ สีขาวตัวนี้ D H T สีขาวตัวนี้นะครับ ก็เป็นเบอร์ ยี่สิบสอง เนาะ เราก็กำหนดให้ตรงนะครับ จากนั้นนะครับนี่เราก็มี D H T begin นะครับ เราต้องเรียกใช้แล้วก็ประกาศ D H T begin ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นการใช้งานเซ็นเซอร์ตัวนี้อย่างถูกต้องนะครับ เป็นการเรียกใช้งานเซ็นเซอร์ตัวนี้อย่างถูกต้องเนาะ อ่า แล้วก็มาเรียกอ่านค่าเซ็นเซอร์กันเลยนะครับ โดยเราจะประกาศตัวแปรชนิดว่า float นะครับ ชื่อตัวแปรก็คือ h นะครับ โดยให้มันเท่ากับ D H T จุด read อ่า humidity นะครับ ก็คือการอ่านค่าความชื้นนั่นเอง ให้ค่าความชื้นที่อ่านได้จากเซ็นเซอร์เนี่ย มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า h ชนิด float นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวตัวแปรชนิด float เหมือนกัน ใช้ตัว t นะครับ โดยเท่ากับ D H T temp read temperature นะครับ โดยเอาอุณหภูมิ ค่าอุณหภูมินะมาเก็บไว้ในตัวแปร t นะครับ อ่า เราก็เอาตัวแปร สอง ตัวนี้มาโชว์กันดีกว่าครับน้องๆ เดี๋ยวพี่สืบลบไปก่อนนะ แล้วก็เอาคำนี้มาเลย ความชื้นในอากาศภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ความชื้นเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยปั๊บอย่างนี้เนาะ พิมพ์ต่อหลังเครื่องหมาย double quote นะครับ บวก S ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ T R I N G นะครับ วงเล็บเปิดปิดเนาะ ในวงเล็บใส่ตัวแปรตัว h เล็กไว้เลยได้เลยนะครับ แล้วก็ copy ส่วนที่เราพิมพ์เพิ่มเติมนี้มาวางข้างล่างได้เลยนะครับ ตัว test สองเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น T E T E M P นะครับ temp นะครับ แล้วก็ string h เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น t เล็กนะครับ จาก h เป็นตัว t เล็ก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับในจอเนี่ย จากเดิมเนี่ย ตัวโปรแกรมเก่าเป็นแบบนี้เนาะอ่ะตัวตัวโปรแกรมเก่าเป็นแบบนี้นะครับ เป็น test นะครับ เดี๋ยวเราก็จะโชว์ โชว์ให้โชว์ค่าความชื้นในอากาศอุณหภูมิอากาศนะครับ เราอัปโหลดโปรแกรมลงไปเลยอ่ากำลังอัปโหลดนะครับ ดูโค้ดโปรแกรมได้เลยครับ ดูจอแสดงผลได้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี humidity นะครับ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมี temp นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วนะ ยี่สิบหกจุดแปด นะครับ แต่ temp เนี่ยมันติดกันเนาะ ไม่มีเท่ากับอ่ะ พี่สืบใส่เท่ากับไปก่อน แก้เพิ่ม แก้เพิ่ม อ่า แล้วก็มาแก้เพิ่มนะครับ โดยใส่เท่ากับลงไป แล้วก็เดี๋ยวเว้นวรรคเพิ่มจะให้ดูตัวเลขอ่านง่ายขึ้นนะครับ อ่าเราลองอัปโหลดอีกรอบนึง อ่าเราอัปโหลดโปรแกรมไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ humidity เนี่ยเท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เลยนะครับ ค่าความชื้นอากาศเนาะ แล้วก็ temperature นะครับ เท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้าแปด นะ นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถโชว์ค่าอุณหภูมิในอากาศ ความชื้นในอากาศในจอ OLED ขนาดเล็กได้แล้วนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับทำจอแสดงผลขนาดเล็กไว้ไว้วางตามจุดต่างๆในบ้านหรือในโรงเรือน หรือในครัวในห้องน้ำนะครับอ่าเป็นเซ็นเซอร์ของเราเป็นตัววัดของเราเพื่อมอนิเตอร์ค่าต่างๆนะครับ และสามารถนำค่าพวกนี้มาประยุกต์ใช้งานและไปเออหรือเราสามารถนำจอเนี้ยไปประยุกต์ใช้งานด้านอื่นเดี๋ยวพี่สืบจะสอนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับน้องๆท่านใดนะครับมีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนน้องๆท่านใดนะครับจะเจาะลึกนะครับถึงกระบวนการหรือคำถามในเรื่องอื่นนะครับก็สามารถแอดมาทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทักมาทักไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็สั่งซื้อสินค้าจากแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่สืบขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย